แต่ตอนแรกอะเตรียมไปแค่เจ็ดเพลงเพราะเราคิดว่ามันก็น่าจะโอเคแบบเจ็ดเพลงนี้คือเยอะมากแล้วสำหรับเราด้วยแล้วเราก็แบบพอเราเป็นศิลปินเราก็อยากแบบร้องแต่ละเพลงให้มันดีไม่ใช่ร้องแบบงูปลาปลาเข้าใจไหมพี่แบบบางทีจะมายื่นไมค์ให้คนดูร้องตลอดเวลาเหมือนตอนเราเป็นนักแสดงก็ไม่ได้
เออเออ เออ
ชะมดชะมอยมากเออ ชะมดชะมอยชะมดชะแมบ
อ่ะนั่งดีกว่า
นั่งไหมนั่ง
เออพูดคุย
จ้า
ไหมหนูนั่งไหนอะ
มาเร็วมา
ฟังนั่งเก้าอี้สองเลย
สบายดี
สบายดีค่
สบายดีไหม
แต่พี่ยังไม่เลย
ะ
เธอถ่ายละครละครอะไรกันเยอะไหมอะช่วงเนี้ยปานเพิ่มมันดูแบบทำงานไม่หยุดเลยอะ
เออเธอ
งานเหนื่อยมากช่วงนี้มีซีรีส์อยู่เรื่องหนึ่งแล้วพอเสร็จตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นศิลปินด้วย
เออ
เอ
ไง
อืมทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่พอเป็น
อเลิศ
นี่คือหนึ่งคนที่จะเป็นนักร้องให้ได้แล้วเป็นแล้วออกมาสุดๆเลย
ศิลปินด้วย
แล้วงานโชว์ตัวงานโชว์ตัวเยอะพอๆกับนักร้องจริงเลยนะ
นอกจาก
จริง
เยอะมาก
ใครบ้างคนที่เข้า category แบบนี้มีใครบ้าง
เกรซการเก
เอ
อ
อ้
า
ปิงปอง่ธงชั
า
พีคจรัสยา
ย
ซีสิวัตร
แต่ ซีสีวัตรคือจะเป็นให้ได้เลยอะนักร้องอะจ้องจะเป็นเลยอะ
จ้างมาจ้างสองเพลงกูร้องสิบเพลงค่ะ
อยู่แล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง
เขาอยากมาก
หรอ อันนี้อันนี้มันเป็นความชื่นชอบหรือว่า
เป็นความชื่นชอบเป็นความฝันตอนเด็กแล้วพอเสร็จก็คือเข้ามาเนี่ยก็เหมือนได้เป็นนักแสดงก่อนใช่ไหมคะ
เออ เออ
ทีนี้มันก็เหมือนแบบเอออย่างอย่างอย่างมากสุดก็คือได้ร้องเขาก็จะให้เราร้องสองเพลงถ้าตามอีเวนท์ที่เราไปโชว์ตัวในฐานะดาราหรือว่า
เออ
อืม
นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบได้เป็นศิลปินเขาก็จะแบบ expect โชว์จากเราก็คือแบบสิบเพลงขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
มีความสุขมากค่ะ
แต่ไม่แต่เธอ
แล้วเราลองสิบเพลงจริงไหมหรือเราลองเกิน
จริงล่าสุดสิบเอ็ด
นี่เห็นไหม
แกแถมอ่ะ
เพราะว่า มันมีเขาบอกว่าเธอเตรียมมาแค่เจ็ดเพลงไหมฮะตอนแรก
ใช่ <laughs> ใช่ เราก็เสร็จตอนแรกอะเตรียมไปแค่เจ็ดเพลงเพราะเราคิดว่ามันก็น่าจะโอเคแบบเจ็ดเพลงนี้คือเยอะมากแล้วสำหรับเราด้วยแล้วเราก็แบบพอเราเป็นศิลปินเราก็อยากแบบร้องแต่ละเพลงให้มันดีไม่ใช่ร้องแบบงูปลาปลาเข้าใจไหมพี่แบบบางทีจะมายื่นไมค์ให้คนดูร้องตลอดเวลาเหมือนตอนเราเป็นนักแสดงก็ไม่ได้
เออเออ เออ
ทีนี้เราก็เตรียมไปเจ็ดเพลงสักพักหนึ่งลูกค้าก็บอกน้องปางคะรู้ไหมว่านนทนนท์ร้องต้องสิบเพลงแล้วนนท์พูดเป็นต่อยหอยเลยอะอีเราพูดไม่ค่อยเก่งไงเราก็แบบอุ้ยเอาไงดีเขาบอกอย่างอิงวรันธรร้องสิบห้าเพลงนะคะน้องปาง
โอ้
เอาแล้วกูยังไงดีเจ็ดเพลง
บางก็เลยบอกว่างั้นก็ไปจ้างไปจ้างที่
<laughs> ก็อยากจะพูด
ใช่
เออ
เออ
ก็เลยแบบอ่าตรงกลางสักสิบเพลงอะไรอย่างงี้ละ
ทำไมอ่ะ
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะเออ
มันไม่ได้ก็เลยบอกงั้นร้องสิบเพลงเลยนะคะพอข้างหน้างานแถมหนึ่งเพลงเป็นสิบเอ็ด
เอ
โอ้โห
อแล้วหาเพลงทันเหรอตอนนั้น
ก็ซื้อเลยซื้อแกรมมี่เลย
จริงปะเนี่ย
ใช้เงินแก้ปัญหา
คือเตรียมไปเจ็ด
เตรียมไปเจ็ด
อีกสี่คือซื้อเลย
ซื้อเลยบอกว่าบอกให้ค่ายโทรซื้อเพลงเลยค่ะ
ค่าตัวแสนสองซื้อไปสองแสน
เอ้าเรื่องจริง เอ้าเรื่องจริง
ก็เสียหน้าไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
เออ
เออ
ซื้อเลยซื้อซื้อ
แล้วก็ไปใช้ต่อรอบอื่นได้ใช่ไหม
ใช่
หรอเออเลิศเนาะ
เอออ่ะซื้อเก็บไว้
จริง